ผมดอกคักพี่น้อง นี่ครับ ดอกคักเนาะ อืม นี่ครับพี่น้อง ตลาดบ้านนากำครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะพา พาหายไปให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับว่ามันมีอย่างแน่ที่ที่ตลาดบ้านนากำครับ ตลาดสด นี่ ยายเราขายของขายสด
รู้ไหมคะ ไก่ต้มน้ำปลา
<laughs> ไม่ต้องเปิดหรอกยาย นี่ครับขนมหวาน ขนมหวานก็มีครับ ตลาดบ้านนากาม ผักก็มีครับพี่น้อง มีผักมีพริก นี่ครับ นี่ไก่ย่าง นี่ ไก่ย่าง ขาละเท่าไหร่
ค่ะสี่สิบค่ะ
สี่สิบ ถามเฉยๆนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะพาเดินไปเรื่อยๆพี่น้อง พาเดิน อันนี้คืองวมครับ นี่งวม
งวมนะคะ อันนี้คืองวม
<laughs>
ใบไม้เขาเอาไปยำ
เอาไปยำเส้นเนื้อหมูพี่น้อง แซ่บ
ว่าจะได้ใจยังมึงยังใจเนาะ
เดี๋ยวเขาจะพาเดินไปเบิ่ง เดินเบิ่ง ตลาดบ้านนากำครับพี่น้อง ว่ามีอย่างแด่ตลาดน้อยๆ แบบชนบทครับพี่น้อง ชนบทบ้านเฮา ว่ามันมีมาอย่างแหน่ ก็เฮาก็เบิ่งถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ มีผักมีต้นหอม ต้นหอมก็หลายครับ
ก็ตีเฉยๆล่ะไม่ได้ตีนานแล้ว
นี่ครับ
<laughs> ไม่ได้ตีตูดนานแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งว่า มันเป็นจั่งใดแหน่ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่มีพริกมี พริกก็มี มีพริกมีกระเทียม หอมแดงครับนี่ครับ หอมแดง คนไทยอยู่ข้างด้านหลังของกล้องพี่น้อง คันเฮาบ่ถ่ายจั่งซี้มันก็ มาถ่ายเบิ่งแต่เจ้าของก็สิบ่เห็นครับ มันสิบ่เห็น เดี๋ยวเราจะให้เบิ่ง นี่คือเนื้อหมู
อ่าครับผม
สวัสดีครับ
นะคะ
นี่ครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
เอาแบงค์ห้าร้อยร้อยนะเอ้า
เขียงหมู
หวังอยู่เนี่ยมันไม่
กิโลละ
ร้อยสามสิบครับแบบนี้
ร้อยอ๋อร้อยสามสิบบาท
ติดหนัง
จ้าให้ถ่วงเอาเด้อ
ถ้าอย่างนี้จะร้อยเจ็ดสิบอย่างนี้สามชั้น
อ๋อ
จะจะหลายราคานะครับ
ครับผม
เอาไหนนะ
ของพี่ผู้ชายอย่างเดียว
ไม่ได้ไปขายให้คอมบ่
ฮะ
ให้คอม
ไม่คอมไปไม่ถึงนะครับ
ไปไม่ถึงว่ะ
ไปไม่ถึง
<laughs>
มาแค่มากับ
อ๋อ
คุณป้าเอานี้นะฮะ จ้ะ
ดูปอดหมูพี่น้อง นะครับ ปอดหมูมันใหญ่ๆ
นี่เนาะ
เบิ่งเจ้าของทางโทรศัพท์เด้อ
หาทำอะไรน่ะ
สี่สิบหกใส่ไปห้าสิบบาท
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งส้มผักครับ ส้มผักก็มีอยู่นี่
ส้มผักแซ่บค่ะ ซื้อฝากลูกฝากหลานมาจากกรุงเทพ
แซ่บ <laughs> นี่ครับคนขาย
ลูกหลานอยู่กรุงเทพไม่ได้กินส้มผัก
<laughs> เดี๋ยวลูกหลานก็สิเห็นเจ้าในโทรศัพท์
<laughs> มาลูกหลานเอ้ยมากินส้มผักยายแซ่บคักหน่อไม้ยายก็อร่อย
นี่ครับผม นี่ตาเราขายขนมครับ ขายขนมกัน หลายอย่างครับพี่น้อง ตลาดบ้านนากำครับ
แซ่บคักมากเลยส้มผัก
นี่ครับพี่น้อง ปลาหูนึ่ง นี่ครับ ปลาหูนึ่งพี่น้อง อยู่ที่ตลาดสดบ้านนากำครับ ตลาดสดบ้านนากำ บ้านนอกครับพี่น้องเขามาหาขายทำอยู่ที่บ้านนอก นี่ครับขนมหวานครับ กล้วยลาวครับพี่น้องกล้วยลาว
กล้วยลาวกล้วยลาวทอดไม่ใช่คนกล้วยแขกเป็นลาวทอด
กล้วย <laughs> คนลาวทอดพี่น้อง
คนลาวทอดจ้า
<laughs> คนลาวทอดไปเบิ่งตาเรา
อืม
เบิ่งครับเขาล่นให้เบิ่งครับพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวเราจะให้เบิ่ง
เลยในกระทะเลยร้อนๆ
นี่ครับ
ทอดร้อนๆเลยกิ่นกันแบบร้อนๆทั้งใบเตยทั้งงาดำงาขาว
นี สุดยอดครับพี่น้อง นี่
อร่อยมากเลยอ่า
กล้วยสุกเราเขาก็มาเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
เออกล้วยสุกกล้วยน้ำว้า
อ่า
เออ
นี่ครับตาตาเราเฮ็ด ตากับยายขาย ครับ เอาคนนั่งกินก็มีบัดนี้
อ่า
<laughs> อร่อยไม่อร่อยก็ดูดิ
เอออันอร่อยบ่อร่อยก็เบิ่งครับพี่น้องนี่คนนั่งกินก็ยังมีอยู่ครับ
นั่งกินก็มี
<laughs>
ถามเจ้าครับ
ไก่ทอดพี่น้องไก่ทอด นี่ครับ ไก่ทอดขาใหญ่ๆ สุดยอดพี่น้องเลย
เลือกได้เลยครับ
นี่ครับ นี่พี่น้องยายเราฮอด เขาเอิ้นมาหยังก็ยายนี่ ใส่ป๊อบบ่ นี่ครับพี่น้อง กะลิป๊อบครับ มันก็สิฟดอยู่จังซี่ครับพี่น้อง สุดยอดแซ่บพี่น้องเอ้ย ดูตลาดผักสม แอปเปิลก็มีพี่น้อง นี่ครับแอปเปิล ทั้งแอปเปิลแล้วก็มีสมลูกน้อยครับ นี่พี่น้อง คนถ่ายทำอยู่ทางด้านหลังของกล้องพี่น้อง นี่ครับ
ไม่ต้องจับน้องไม่ต้องจับก่อน
ดูคน คนซื้อปลาแห้งครับ นี่
ของเคดู
นี่ตลาดผักพี่น้อง
อันเก็บไว้
ตลาดผักสดๆของสดในหมู่บ้านครับพี่น้อง
เก็บหวานไว้เขาก็มัน เขาไม่ได้ยืนลูกเขามา
อยู่ที่บ้านนากับ
มาแต่เมื่อวาน มาลูกนะมาแต่เมื่อวานนี้ก็มาใหม่ อมอะไรบอกว่าอย่าอมไง ไล่ไล่ไล่
ผักกาด ผักกาดผักชี
สิบบาทสิบบาทจ้า
แม่ค้าบอกอันละสิบบาทพี่น้อง
กำละสิบบาทจ้า
นั่น
ปลาน้องกายวะ
กำไม่ใหญ่เห็นบอกกำละสิบบาท
กำใหญ่จ้ะ
<laughs>
มีแต่กำใหญ่
แม่ค้าเราบอกกำละสิบบาทพี่น้อง แต่ว่าโบแมนได้โบแมนมัดหุ่นได้พี่น้องเลย มัดแบบนี้บ่ นี่สิบบาท
ๆจ้าสิบบาท
นี่ครับอันละสิบบาท
ตัวละสิบบาท
ใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องคุ้มค่าบ่บ้านนอกครับผู้ใดอยากได้มาเอาอยู่บ้านนากำเด้อพี่น้องเลย
จ้า
อันใหญ่ๆครับ
เอาอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเราจะถ่ายทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ว่ามันมีมาอย่างแน่
เป็นหัวเป็นกระแดงหมู
นี่ครับ
เพื่อมาป่ามาค่าย ปลาดุก เอาว่าเอามานึ่ง
มีผัก
มูมามูมามาห่อกัน
มีผักมีอย่างครับผม
สวัสดีค่ะ
ไส้หมูโลเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบเออสองร้อยสิบ
ร้อย สองร้อยสิบ ใส่หมูพี่น้องเนี่ย
แต่ก่อนมันแต่ก่อนมันสองร้อยอ่ะเดี๋ยวนี้มันขึ้นน้องบอกเจ๊บอกว่ามัน
อ๋อใส่หมูกิโลละสองร้อยฮะ สองร้อยสิบบาทเนาะ
สองร้อยสิบบาท
อืม
ครึ่งกิโลครึ่งกิโลก็ร้อยห้าบาท
เออแม่น
เราปล่อยห้าร้อยโต
ตลาดแตงโมพี่น้อง นี่ครับ แตงโมแดงๆ ลูกใหญ่ๆครับพี่น้องเว้ย ไปขายดีบ่แม่ค้า <laughs> ปลาส้มโกพี่น้อง ปลาตะโก น้ำเต้าหู้ มีหลายอย่างครับพี่น้องอยู่ในนี่ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆหมุนกล้องไปเรื่อยๆครับ ว่าสิมีหยังขายแด่แล้วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ผักฟักน้อยพี่น้อง ครับ เอาไปแกงเนาะ ฟักน้อยแกงใส่หน่อไม้
ห้าบาท
อืม
กำละห้าบาท
กำละห้าบาท นี่ครับพี่น้องอันละห้าบาทครับ
ปลูกเอง
นี่ครับ
ขายเอง
ปลูกเองขายเอง แต่ว่าคนอื่นกินให้เนาะ
จ้า
<laughs> คนอื่นกินให้
บวบกับปลูกเอง
<laughs> อ่านี่ครับพี่น้อง อันละห้าบาทเบิดบ่นี่
นี่สิบบาท
โอ้อันนี้สิบบาทพี่น้องอันนี้ห้าบาท กับบักอือน้อยครับบักฟักน้อยครับ อันละห้าบาทแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง สุดยอดแซ่บครับ เดี๋ยวคลิปนี้คงจะไว้ซ้ำนี้พี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ